ไปเที่ยวไหนมา อยู่บ้านแม่พามานี่ใช่ไหม นั่งเล่นก่อนนะคะ ใช่แล้วพี่ฟิล์มเพิ่งเติมเมื่อกี้ ใช่ค่ะ พอได้เลยแม่
มีกาแฟไหมคะ
มีจ้าเพราะว่าหยิบบัตรคิวนั่งเล่นก่อนนะ ตอนนี้61แล้ว เอาน้ำอย่างเดียวใช่ไหม ได้จ้า มินี่ก็ยุ่งเหมือนกันนะ
ชุดที่เป็นชุดใหญ่หนูจะมัดปอแดงไว้ให้นะคะ
60 บาทจ้า ขอบคุณค่ะ บัตรคิวหนูให้หนูนี่ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7อ้าว2 4 6 7 8
นี่ของน้องนะตัวนี้เพิ่ม2 ขวด
8 ถุง 200หยิบบัตรคิวนั่งเล่นก่อนนะจ๊ะ เลือกขนมเลือก
กาแฟมีไหมคะ
8 ถุง 200แล้วก็อันนี้2 กระปุก240 บาทจ้า นี่นะคะพี่
ใส่ถุงซีน